สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวญี่ปุ่น โดยที่ไม่ต้องง้อทัวร์นะคะ โดยจุดที่เราสนใจและอยากจะไปคือจังหวัดโตเกียว แล้วก็จังหวัดยามานาชิ ที่เป็นที่ตั้งของภูเขาไฟฟูจินั่นเองนะคะ โดยเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะไปช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะ เริ่มแรกเราก็มาหาตั๋วก่อนจากการรีวิวหลาย ๆ สายการบิน แล้วก็มาตกลงปรงใจที่ซิปแอร์นะคะว่าเป็นสายการบินที่มีพื้นที่นั่งที่กว้าง แล้วก็เครื่องบินลำใหญ่ จากนั้นเราก็ค้นหาช่วงเวลาที่ตั๋วราคาถูกหรือโปรโมชั่นนะคะ ในที่สุดเราก็ได้ไปกลับที่ 16,000 บาทนะคะ ซึ่งเป็นการเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิในวันที่ 31 มกราคม 2524 เวลา 5 ทุ่ม ถึงสนามบินนาริตะ 7 โมงเช้านะคะ แล้วก็ขากลับวันที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์ช่วง 5 โมงเย็น จากสนามบินนาริตะแล้วก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเวลา 4 ทุ่มของประเทศไทยนะคะ ใช้เวลาเดินทางขากลับ 7 ชั่วโมง ขาไป 5 ชั่วโมงค่ะ ที่เราได้ตั๋วราคาถูกเพราะว่าเราจองล่วงหน้า 6 เดือนนะคะทุกคน หลังจากได้ตั๋วเรียบร้อยแล้ว เราก็มาวาง plan ในการเที่ยว 7 วันด้วยกันนะคะ รวมถึง budget ที่เราจะต้องใช้จ่าย ซึ่งรวมทั้งทริป ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเดินทางในญี่ปุ่น คร่าวๆอยู่ที่ 36,000 ทั้งทริปนะคะ 7 วัน มาดูวันเดินทางวันแรกของพวกเรานะคะ คือวันที่ 31 มกราคม เราจะต้องเข้าไปเช็คอินล่วงหน้าก่อน 3 ทุ่มนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น 4 ทุ่มครึ่งก็เริ่มขึ้นเครื่องนะคะ ที่นั่งค่อนข้างจะกว้าง 7 นาฬิกาของเวลาในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเร็วกว่าไทย 2 ชั่วโมงก็เครื่อง landing ที่สนามบินนาริตะณกรุงโตเกียวนะคะ พอลงเครื่องมาแล้วก็มาผ่าน Immigration หรือตม.ไม่ยุ่งยากอะไรและคนไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเราทำ Visit Japan มาแล้วเรียบร้อย นั้นเราก็ไปรอขึ้นรถบัสที่จะไปจังหวัดยามานาชิหรือภูเขาไฟฟูจินะคะ ซึ่งทางพวกเราได้ซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วเรียบร้อย รถบัสจะออกประมาณ 10 โมงครึ่ง ในระหว่างรอรถบัสเราก็หาของกินจาก Family Mart ไปก่อนนะคะ เมื่อเวลาถึง 10 โมงเราก็มายืนรอที่ท่าขึ้นรถหมายเลข 8 นะคะ เพื่อที่จะรอคิวขึ้นรถบัส สักพักหนึ่งรถบัสมาตรงเวลามากนะคะ 10 โมงครึ่งเป๊ะๆ <laughs> ก็มาถึงเลย แล้วก็ขึ้นรถบัสกันที่นั่งก็ประมาณนี้นะคะ รถพอดีเลย เพราะว่าเราจองถ้าเราไม่จองรถจะเต็มนะคะ แนะนำให้จองล่วงหน้า นี่ อันนี้ในระหว่างรอรถบัสออกนะคะ 10:35 เป๊ะ รถออกเดินทางแล้วก็ถึงฟูจิไฮคิวแลนด์บ่ายโมง 5 นาทีนะคะแถวสถานีรถบัสฟูจิไฮคิวแลนด์ก็จะมีทั้งเซเว่นและมินิมาร์ทฉะนั้นเราก็หาอะไรรองท้องกันไปพลางๆรวมถึงเช็คอินด้วยเบียร์ฟูจิ นั่นเนาะหลังจากนั้นเราก็เดินทางเข้าที่พักก็เดินลากกระเป๋ากันไปด้วยเท้านะคะเข้าพักที่โรงแรมซึ่งคืนแรกเราจะขอพักอย่างหรู นะคะซึ่งในนี้มันจะมีทั้งออนเซ็นแล้วก็มีอาหารเช้า แล้วก็เห็นภูเขาไฟฟูจิแล้วก็เลย ตัดสินใจแพงหน่อยแต่ก็ยอมสู้นะคะแค่คืนแรก อันนี้เห็นไหมคะอันนี้คือ ชิลฟูจิแล้วก็ ตรงนี้คือเตรียมพร้อมที่จะไปออนเซ็นกันนะคะ ซึ่งวันที่เราไปคือเป็นวัน ศุกร์เป็นวันพฤหัสมันไม่ค่อยมีคนอ่ะเราก็เลยได้เหมือนกับได้ใช้ออนเซ็นเหมือนการ ใช้ออนเซ็นส่วนตัวเลยนะคะอันนี้แบบ มันดีมากนะทุกคน เมื่อเราเช็คอินเข้าที่พักแช่ออนเซ็นแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาเดินชมภูเขาไฟฟูจิแล้วก็ชมเมืองยามานาชิรวมถึงเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตหาเครื่องดื่ม อร่อยๆแล้วก็ผลไม้สดๆทานนะคะจะบอกว่ามัน ฟินมากอ่ะมันเดินไม่ไกลแล้วก็ไปง่ายนะคะที่พักเราค่อนข้างจะอยู่ติดกับสถานีรถไฟรถบัสแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้ แล้วก็ตกเย็นเราก็จะ มีสั่งที่โรงแรมนะอันนี้เราวันนี้เราตั้งใจเลยว่าวันแรกเราจะกินหรูอยู่แพงสั่งที่โรงแรมอันนี้คิดออกมาแล้วตกเป็นเนื้อย่างอย่างอร่อยมากค่ะตกคนละประมาณ 1,000 บาท ซึ่งมันคุ้มอ่ะเสร็จมื้อเย็นเราก็พักผ่อนตามอัธยาศัยพอเช้าวันที่2หลังทานข้าวเช้าเสร็จเราก็ให้ โรงแรมเรียกแท็กซี่ให้นะคะเพื่อที่จะไป Toyota Rent a Car เราไปกัน4คนนะคะก็คือคนขับรถ2คนแล้วก็ผู้ช่วยคนขับรถอีก2รวมเป็น4คนนะคะแล้วเราก็หลังจากตรวจรับรถเรียบร้อยแล้วก็ได้รถสีนี้มานะคะ Toyota Sienna นะคะนั่งได้6คนเรามี12คนแล้วก็เช่ามา2คัน จากนั้นพวกเราก็ตระเวนขับรถเที่ยวทั้งวันนะคะจุดแรกก็คือ เจดีย์แดงนะคะที่จะต้องขึ้นไปเดิน บันไดขึ้นไป400กว่าขั้นก็หนักเอาการเหมือนกันนะคะโอเค ออกจาก เจดีย์แดงก็แน่นอนจะต้องไปปักหมุดที่หมู่บ้านน้ำใสนะคะในหมู่บ้านนี้ก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายนะคะที่ เรากินกันขาดไม่ได้ก็ต้องไอติมนะคะแท่งนี้350 เยน นอกจากนั้นก็ยังมีสตรอเบอรี่นะคะในระหว่างทาง มีร้านขายผลไม้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก แล้วก็จุดสุดท้ายที่เราขับรถไปก็คือ สกีรีสอร์ทนะคะฟูจิเทนสกีรีสอร์ทซึ่งเราก็ได้นั่งรถกระเช้าขึ้นไปข้างบน ไปกลับ round trip อยู่ที่ 1,500 เยนนะคะ แล้วก็ มีการเด็กๆก็จะเล่นสเก็ตบอร์ดกันสนุกสนานพอสมควรนะคะ อันนี้ทั้งวันเลยเราอยู่ที่นั่น จริงๆสกีเทนรีสอร์ทไม่ไกลนะคะ ขับรถไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ไปได้ละ บรรยากาศดีหนาวแล้วก็สนุกมากค่ะ เมื่อถึงเวลาส่งรถเราก็ต้องเอารถมาเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนคืนเขานะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เติมเราต้องเติมกันเองนะคะ แล้วปั๊มน้ำมันเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเราก็ต้องวิ่งไปหา เจ้าของรถมาช่วยเติมดีที่ที่เช่ารถอยู่ใกล้กันนิดเดียวนะคะ ก็รอดตัวไปค่าเติมน้ำมันเราหมดคันละ1,000 เยนนะคะ หลังจากส่งรถเสร็จเราก็ต้องกลับโรงแรมเนื่องจากมันหนาวเราเดินไม่ไหวเราก็ต้องใช้บริการรถไฟนะคะ เพื่อที่จะลงที่ใกล้ที่พักที่สุดนะคะ ซึ่งที่พักคืนที่ 2 ของเราก็จะอยู่ที่ฟูจิยามะเบสนะคะ อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟูจิสเตชันนะคะ อันนี้นี่คือที่นอนของเราคืนนี้ อันนี้จะราคาถูกกว่าคืนแรกนะคะ เช้าวันที่ 3 โปรแกรมเราคือนั่งรถไฟจากฟูจิสเตชันไปที่ คาวาฟูจิโกะสเตชันนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อ sightseeing bus 2 วันนะคะ อันนี้พอในระหว่าง อันนี้คือเส้นทางการเที่ยวมันจะมีรถบัส3สาย สายสีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีแดง แล้วพอเราซื้อเสร็จแล้วก็มาขึ้นรถบัสเที่ยวแต่ละจุดต่างๆนะคะ ซึ่งรถบัสก็สะอาดสะอ้านแล้วก็ตรงเวลามากๆนะคะ จุดแรกที่เราไปก็จะเป็นทะเลสาบ ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ใครเห็นต้องจึ้งแล้วก็ร้องกรี๊ดแบบกรี๊ดสุดเสียงเลย <laughs> เป็นวันที่โชคดีมากที่แดดออกนะคะ ก็ถ่ายรูปกันรัวๆเลยค่ะ อันนี้น้ำในทะเลสาบใสมากนะคะทุกคน แบบใส จากนั้นเราก็นั่งรถไปต่อที่หมู่บ้านโบราณของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก่อนที่ซึ่งเขาก็จะมีแผนผังให้นะคะว่าจุดไหนเป็นอะไรยังไงบ้าง แต่ก่อนที่จะเดินขึ้นไปบนหมู่บ้านเราก็ขอเติมพลังด้วย ราเมงอร่อยๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็พากันเดินขึ้นไป ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมคนละ 500 เยนนะคะ พวกเราก็เดินชมในตัวบ้านซึ่งมีการจัดแสดงนิทรรศการและขาดไม่ได้หนาวๆอย่างนี้ต้องมีไอติมนะคะ พอนั่งรถเที่ยวลงจุดต่างๆเหนื่อยแล้วพลาดไม่ได้ตอนกลางคืนนะคะ พอดีมันมี festival หรือว่ามีเทศกาลจุดพลุริมทะเลสาบคาวาฟูจิโกะด้วยนะคะ เราก็เลยมานั่งรออากาศหนาวแค่ไหนแล้วก็ไม่หวั่นเพราะว่าเรามีเบียร์อร่อยๆทานนะคะ ในระหว่างรอจุดพลุแล้วก็ เขาจุดพลุ2 ทุ่มถึง2 ทุ่ม 20นะคะ ก็ไม่เสียการรอคอยนะคะ ไม่ผิดหวัง สวยงามมากในริมทะเลสาบคนก็มาดูกันเยอะ สุดท้ายนี้คือ Good Night วันที่ 3 นะคะ Morning Day 4 นะคะ วันนี้เป็นวันที่เซอร์ไพรส์มาก ๆ กับที่เจอหิมะตก ซึ่งเมื่อวานแดดแจ่มแดดแจ๋มาก แต่พอเช้าวันที่ 4 ตื่นเช้าขึ้นมาเจอหิมะแล้วก็รีบลงมาเลยนะคะ คือเราส่องที่หน้าต่างเราเจอหิมะตกเราก็รีบลงมา แล้วก็ในระหว่างทางที่เราเดินไปเซเว่นเราก็เจอแบบทิวทัศน์สวยมากพลาดไม่ได้ที่เราจะนั่งถ่ายรูปกันนะคะ พอทานข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวที่จะกลับกรุงโตเกียวก่อนกลับก็ เป๊กฟูจิสาเกซะหน่อย จากนั้นเราเช็คเอาท์ออกจากโรงที่พักแล้วก็ไปรอรถไฟที่ โอ้รถไฮโซ
3番線は特急富士回遊36号新宿行きです。
เราจะนั่งรถบัสไปโตเกียว เออไม่ใช่ รถไฟไปโตเกียวนะคะ Excursion Train ค่ะ
座席未指定。